ท่านผู้ชมคะทางหลวงหมายเลขสองสองหกในพื้นที่ความรับผิดชอบของกรมทางหลวงโดยแขวงการทางสุรินทร์เป็นหนึ่งในเส้นทางที่มีความสำคัญด้านการคมนาคมดังนั้นกรมทางหลวงจึงได้ดูแลรักษาสภาพเส้นทางให้มีความพร้อมตลอดเวลาเพื่อให้ประชาชนผู้ใช้เส้นทางได้รับความสะดวกปลอดภัยในการเดินทางค่ะ
บริเวณนี้คือทางหลวงหมายเลข สองสองหก ช่วงบุรีรัมย์สุรินทร์บริเวณนี้มีความสำคัญเพราะว่าจะห่างจากตัวเมืองสุรินทร์ประมาณ ห้า กิโลเมตร ซึ่งประชาชนในบริเวณนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีกิจการต่างๆ ในการเดินทางเข้าตัวเมืองสุรินทร์เป็นประจำทั้งเช้าและเย็น นอกจากการดูแลบำรุงรักษาผิวทางให้มีสภาพดีพร้อมใช้งานตลอดเวลาแล้วกรมทางหลวงยังมีการ ดูแลบำรุงรักษาสภาพภูมิทัศน์ในเขตทาง ให้มีความสะอาดสวยงาม
ในส่วนของแขวงการทางสุรินทร์นะครับในฝ่ายหมวด ที่ได้รับมอบหมายมาคือให้ดูแลสองข้างทางนะครับ ให้หมวดแต่ละหมวดดูแลตัดหญ้านะครับแล้วก็หมวดไหนที่มีเกาะกลางนะครับ เราก็ให้ดูแลเกาะกลางด้วยโดยการตัดแต่งกิ่งให้ผู้ที่ใช้เส้นทางนะครับเดินทางด้วยความปลอดภัยแล้วก็มีทัศนวิสัยที่ดีนะครับในส่วนที่หน้าแล้งนะครับทางภาคอีสานจะแล้งมากเราก็ได้กำชับหมวดว่าให้ให้ช่วยดูแลในการรดน้ำนะครับช่วงเช้าให้รดหนักๆหน่อยหนึ่งเพราะว่าแดดแดดมันจัดนะครับแล้วก็ช่วงเสาร์อาทิตย์ก็ต้องทำงานเหมือนกันครับเพราะว่า ถ้าเราทิ้งไปไม่เกินสองวันครับ หญ้าก็จะตายนะครับจะต้องดูแลอยู่ตลอดนะครับให้ต่อเนื่องตลอดครับ
และนี่เป็นอีกหนึ่งภารกิจของกรมทางหลวงที่ได้ดำเนินการทั่วประเทศเพื่อลดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินอีกทั้งยังได้ดำเนินการตามนโยบายของอธิบดีกรมทางหลวงที่มอบให้หน่วยงานในสังกัดเพื่อให้ประชาชนผู้ใช้เส้นทางได้รับความสะดวกปลอดภัยในการเดินทางค่ะ
กรมทางหลวงร้อยปี ร้อยปีแห่งความภูมิใจ